ไอ้ชาบาสีทองดานนะครับบ้านนี้ อันนี้แม่ผมเอาแกงหมูครับ
ห่อหมูใส่หวายแบบนี้แม่นกมันคือ
แกงครับ แกงหมูใส่หวายครับ นะครับ
นกมาเอาน้ำมาแจกให้กันเอง ลูกก็เจ็บหัวโขย ลูกนั่ง ลูกนั่งอย่าได้กิน ตักมานะ ตักมาไว้ให้ก่อน เอาคืน
อันนี้เนี่ย ไอ้ไข่อุ๋ย ผมเอาว่าน เอาหันทิพย์ ให้เอฟซียู
ไปเรื่องดีเลยแหละ มันก็ให้เลยเนาะ ถือกัน
อันนี้ไอเด้อ มีหลาย นี่ไอเอ๋ยคนเดียว ครับ
มันได้เขาไม่เงินแล้วมันก็เขาก็ไม่ได้ไป เขาก็อยากจะไปที่โน่นนกไม่เห็นงาน
ทำไมอีกทีครับ
มันก็ไปไม่เห็นเนาะ เห็นอยู่คำมาแล้วตืดไป
ไอซื้อคือบาทนะครับ ถุงละ 80 บาท ถุงละ 80 บาท ให้ธุรกิจให้วาย 2-3 วันเลยครับ ครับ เพราะว่ากลางวันร้อน กลางคืนกินสบาย เย็นไหนเย็นสบาย แกงคัก 15 นาทีครับทุกคน เดี๋ยวนั่งหัวที่ อยู่โคกนาทีครับ
มันเป็นสุก
แกงหมูบ่
เออ
แกงหมู
แกงเขียวเผือกกัน
แกงเขียวหวาย
พามาก็กูนี่บ่
จากแล้วเขาชูแล้วว่าอีเมตุกก็บูแล้ว ถ้าโลบงมันในคนอยู่ว่าไปเชื่อปุ๋ยนะ เด้บ่
น้องแข่งเจ้าข้าวแล้วเยอะฝากเอาเจ้าอันโกดเอาเงินเฮือนจะวีมาเฮ้อ
มีได้เฮาแล้วเมตุกก็ไปแล้วมึงกินนั้นเขาก็เฮาว่านนี้ มันเอาไปละอัน
ก็เอาพอเย่มาเฮ้อสาวเนาะ
บัตรบ่ คอยเพิ่นอันไปหาหมอเพิ่นกับอันบัตรอยู่แต่อัน ที่ถุงพุ่นนี้ให้เงินผู้เฒ่านั่นแหละเนาะแม่ตุกว่านะ
จ้า
เงินผู้เฒ่าอันเฮาเอ็ดอันประกันน่ะนะ มันเบานะก็แล้วถ้าไม่เอาไปเขายังมานำเอาเทินมันเบานะ เมื่อกี้เพิ่นมันว่าน่ะ เมื่อกี้เพิ่นเว้าอันปีละ100บ่ บัดนี้เพิ่น500-600ไปแล้วมันว่า
หลาย
เนาะ
หลายจ้าหลาย
นั่นแล้ว500-600ไปแล้วมันว่านี่
จะไม่เฮาบ่ เฮาว่า
วันยังก็ได้ไปซื้อไปเบิ่งแม่ตุ๊กค่าเบิ่งแม่ตุ๊ก เอาเงินไปคืออันนั้นน่ะบ่
ก็คือไปจดนะท่านเอาคำบัตรก็คอยไปเอามือจดเอามือโจลูกไงนะ
บ่โจงให้สำเฮาบ่อยู่
พอร้อยเธอบอกแล้วไปเลยเอามาคือเราไปโกดเอา
เนาะคำเอาบัตรฮะ วันเสาร์เนาะมัน
ร้อยเธอบอกแล้วไม่ได้ไปนกเอ้ย
ถ้าเฮาไปส่งลูกแล้วจ้อยไปหั่นเนาะ
เอาวัดแม่มันสวิตท่านละขึ้นไปก็ว่าตอนเช้าไปช่วงลูก9 โมงมาก็ไปทำงานแล้วเนาะ
เออวันเสาร์มื้อนี้ เธอก็ได้ไปซื้อปุ๋ย ทุกคนน่ะมันเบาเดี๋ยวจะไม่ยินบ่ว่านี่
อยู่เนาะ
แม่นั่นน่ะเขาเฮาแต่ว่านี้ครับนางซับบัดนั่นแหละเว้าอัน บัดเจ้าฉันเห็นเจ้าเฮาไปพุ่นหลักก็จะเห็นหน้าผมล่ะ
สองคนคอยหอม
เดี๋ยวได้มันดีสำรวจเนาะ เดี๋ยวแต่มัน ผู้สูงอายุนั่นแหละมีตุกบ่ดี คอยไหนอีปู่
เออเบ้
เจ้าน่ะพอยเบกอันพองนกนางซับ
เออเขาแบ่งเลยเออ
คอยไหนอีปู่
เอานอกกับขางาโทขางาวันขางโท
คำมันบอกเมื่อวานนี้เนาะเขาว่าบ้านทางนี้ได้ครับ ค่อยไปหาหมออยู่ดงหลวงนะ
แล้วก็เอานมไปจักมือ แล้วก็กลับมาที่
เออค่อยก็เฮยวันเสาร์เนาะ เห็นไหมค่อยไม่ได้ไปชื่อปุ๋ยเขาก็หาหมอนั่นแหล้วเนาะ ว่ามาเฮินเมเพจมาจริงหรือบ่
หาหมอก็เพื่อไปกับเขาก็เจอปุ๋ยก็ แล้วสายเก่า
หมอก็สายผู้บ่ายผู้
บอก
หมออันมาเยื่อนแม่อีเพน่ะ
อืม
นี่แม่นสิอันนั้นหมอเพิ่นเลยว่า
หมอรัก
เออ หลายพูดอะไรยังมาไม่ได้เพื่อไปเชื่อปุ๋ยเขาก็ได้ไปเชื่อปุ๋ย
อ่ะไปคนเดียว
เออไปคนเดียวละน้องกัน
ฮ่า
มาอีตามันก็เว้าคนยากนะเฮ้ย
อืม
ค่อยน่ะไปแล้วเงินเอาไปซื้อปุ๋ย
อืม
พอยเงินนะ ฉันเชื่อเขาก็เชื่อแล้วเนาะไม่เต
เราคือเชิญผลบอกกระตุก
เออถ้ามันเขาก็ชื่อจันเขาก็เชื่อเธอหึงเลยเนาะ
แล้วเราจะสร้างโดน
ฮะ
เขาจะสร้างโดนลูกกระตุกว่าเพลงเขาไม่ได้ถือเด้อ
โน่ บ้าคือไหลไปไหลมาสิ ฉันเชื่อเขาก็เชื่อแต่พร้อมตุกคอยพี่แล้ว
อืม
เออ
โอ้เอพีครับนี่ครับ
ว้าย
เห็นเลยครับ
พ่อก็ต้มไม้กับปิ้งหมู
เห็นตัวครับ
มันก็
อืมเนี่ย เดี๋ยวนิดหน่อยครับเดี๋ยวนิดหน่อยอ้อใกล้เสร็จแล้วครับ คน
รอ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 
เราจะใช้ออเรนเอ็นคาสิครับ ผมคิด ผมคิดผมอยากให้สมุยครับ นะครับ วันนี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ คน
มาเอา